สวัสดีค่ะ วันนี้มาพ้อกับสาวบ้านนอกอีกละ มื้อนี้พามากินตามสัญญาเนาะค่ะเนาะ ตำก้าน rharbarber เอิ้นยามใดก็เอิ้นบ่ถืกเนาะจ้ะเนาะ พามากินตามสัญญาจ้า มื้อนี้ตำก้าน rharbarber ใส่น้ำปลาแดกบ้านเฮาแซ่บๆ กับทอดปลาแห้ง ปิ้งปลาแห้งบ้านเฮา เอามาแต่บ้านจ้ะ ปลานิลแห้ง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ะ แล้วก็มี มื้อนี้มีพิเศษ มีน้ำลำไยพร้อมจ้ะมื้อนี้ กินน้ำลำไย มื้อนี้อากาศดีแฮงจ้ะ มื้อนี้แดดดีแฮงจ้ะ มื้อนี้ไปตากแดดมา กะมากินตำก้าน rharbarber ว่าซั่นจ้ะ มาจ้ะ มากินนำกันจ้ะ ซิมเบิ่ง แซ่บบ่ แซ่บจ้ะ คันบ่ติดว่ามีกลิ่นของก้านนี่จักหน่อยนี่ แซ่บ แต่ถ้าเกิดผู้ใดบ่ซีเรียสเรื่องก้านก็คือแซ่บจ้ะ โดยส่วนตัวเจ้าของเราคือ มักกินข้าวเหนียวกับตำบักม่วง อิหยังที่ส้มๆ ตำอิหยังส้มๆ จั่งซี้ กินข้าวเหนียวแกล้มแหมจ้ะ รู้สึกว่ามักแนวจั่งซี้ มาจ้ะมา ข้าวเหนียวก็ติดมือ สมแต่ใจอีหลีจ้ะ ทอดปลา ข้าวเหนียวติดมือ คันบ่ติดมือเพิ่นก็บ่เอิ้นข้าวเหนียวแล้วจ้ะนะ อากาศดีแฮงจ้ะมื้อนี้ 21 22 องศา มื้อนี้ฮ้อน ปีนี้ฮ้อนซ่าแฮงจ้ะ <coughs> แดดมาผู้ใดก็แล่นหาแดด บัดบ้านเฮานะจ้ะเนาะ แดดมาพากันแล่นเข้าฮ่ม อยู่นี่แดดมาพากันแล่นตากแดด <laughs> กลับกัน อีกอย่างหนึ่งเทิงอยู่นี่ติด <coughs> โควิดนำจ้ะ เขาเจ้าปิดร้านหมด คันจั่งเขตหม่องสาวบ้านนอกอยู่นี่ก็คือ หัวก็เปิดจ้ะ หัวก็เปิดให้ พากันนั่งกินร้านได้ แต่ว่าต้องนอกร้านเนาะจ้ะเนาะ ในร้านยังบ่อนุญาต ก็เลยแบบ คนก็เลยหลาย ออกไปทางนอก แล้วก็คนอยู่นี่ก็ค่อนข้างที่สิเปิดร้านทำงานเนาะจ้ะเนาะ คนอยู่นี่ก็รู้สึกว่าเขาเจ้าเครียดไหมจ้ะ รู้สึกว่าเขาเจ้าบ่แฮปปี้ เขาเจ้ารู้สึกเครียดแบบ บอกบ่ถูกคือจั่งแบบหน้าตาเขาเจ้าเครียด เอาง่ายว่าเครียด ถ้าเบิ่งว่าหมดโควิดนี่สิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ไปเที่ยวก็บ่ได้ไป พากันได้เฮ็ดแต่เฮ็ดงานอยู่บ้าน บัดนี้เครียด <coughs> พากันเครียด หน้าตานี่แบบ เบิ่งบ่สดชื่นแหมจ้ะ <coughs> เป็นนำบักโควิดนั่นล่ะจ้ะ ยากแฮง จักยามใดสิแล้วสิทั่วเนาะจ้ะเนาะ นานแล้วให้ จั่งใดกะ ดูแลเจ้าของเนาะค่ะเนาะ ล้างมือ ใส่แมส บ้านเฮากะ คุมื้อนี้กะแฮ่งแพ้หลายเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็เป็นห่วงทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กะมากินส้มๆ <coughs> นำกัน เสร็จกะมื้อนี้จั่งใดกะฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกะกินต่อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พี่ป้าน้าอาทุกคนเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดติดตามให้สาวบ้านนอกนำนะคะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ